สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็อยู่กับ iPhone xs เราจะมาดูกันว่าหลังจากที่ Apple ออกมาประกาศว่า iPhone xs จะไม่ได้ไปต่อกับ iOS ยี่สิบหก แล้วเนี่ย การใช้งานตอนนี้จะเป็นยังไง เพราะตอนนี้มี iOS ยี่สิบหก ออกมาให้อัปเดตให้ลองเล่นกันสักพักหนึ่งแล้วนะครับ เป็นตัวเบต้า ผมเห็นราคามือสองตอนนี้ xs จะอยู่ประมาณ สี่พัน ถึง ห้าพัน บาท อาจจะไม่เกิน ห้าพันห้าร้อย บาทประมาณนี้ ซึ่งถือว่าราคาลงเร็วมาก เมื่อตอนต้นต้นปีเนี่ยผมยังเห็น หกพัน เจ็ดพัน บาทอยู่เลย แล้วก็ทางด้านตัวสเปคของ iPhone xs จะมาพร้อมกับหน้าจอขนาด ห้าจุดแปด นิ้ว จะเป็นจอแบบ โอ แอล อี ดี แล้วนะครับ รองรับ เอช ดี อาร์ ใช้ชิป Apple เอ สิบสอง Bionic RAM สี่ จิก มี สาม ความจุด้วยกัน หกสิบสี่ สองห้าหก และ ห้าหนึ่งสอง กล้องหลัง สอง ตัวครับ สิบสอง ล้านทั้งคู่ กล้องหน้า เจ็ด ล้าน แบตเตอรี่ สองพันหกร้อยห้าสิบแปด มิลลิแอมป์คร่าวๆประมาณนี้ อันนี้คือสเปคเมื่อ เจ็ด ปีที่แล้วเลยนะครับ ก็คือถ้าใช้ตอนนี้เหมาะกับการใช้งานทั่วไปมากกว่า สิ่งที่ผมว่าเป็นจุดเด่นของ iPhone xs ตอนนี้ก็คือหน้าจอถึงจอจะเป็น โอ แอล อี ดี รุ่นแรกๆ แต่ว่ามันสู้จอปัจจุบันได้สบายๆนะครับ เรื่องพวกสีสัน คือผมว่าด้วยขนาดหน้าจอเนี่ยกำลังดีอ่ะ มันไม่ใหญ่เกินแล้วก็ไม่ได้เล็กแบบพวก iPhone สิบสอง สิบสาม mini คือใช้มือเดียวได้สบายนะครับ สีสันหน้าจอเนี่ยดีเลยแหละ ดูวิดีโอ ดูคอนเทนต์ต่างๆ ดูหนัง อ่า พวก Netflix คือ คือสรุปหน้าจอดีเลย จอสวย เทียบรุ่นปัจจุบันได้นะครับ อ่า แล้วก็อีกอย่างคือ YouTube ครับ YouTube เนี่ยดูได้ที่ความละเอียด โฟร์ เค หกสิบ เอช ดี อาร์ นะครับ จากที่ผมลองใช้งานมาคือมันไม่มีกระตุก ไม่มีหยุดโหลดด้วยนะครับสำหรับ โฟร์ เค หกสิบ เอช ดี อาร์ ส่วนการใช้งานพวกแอปทั่วไปอย่างโซเชียลมีเดียคือใช้งานได้แบบลื่นๆอยู่แล้วครับ Facebook TikTok ไอ จี ไอ จี ก็ยังลงสตอรี่ชัดเหมือนเดิม พวกนี้เล่นได้สบายๆอยู่แล้วครับ ใช้ตัดต่อคลิปยาวไม่เกิน ห้า นาทีแบบ โฟร์ เค ยังได้อยู่ ซึ่งบางคนอาจจะกังวลว่าเมื่อไม่ได้ไปต่อ iOS ยี่สิบหก แล้ว ถ้าซื้อมากลัวจะใช้งาน กลัวแอปมันจะอัปเดตไม่ได้ ผมบอกเลยครับ ถึงจะไม่ได้อัปเดต iOS ถ้าซื้อตอนนี้ภายในเดือนนี้หรือว่า สอง เดือนนี้เนี่ยใช้ได้ต่ออีก สอง ปีแน่นอน ใช้พวกแอปธนาคาร True Money อะไรต่างๆ ที่มันเกี่ยวกับการเงินคือยังใช้ได้ปลอดภัยไม่ต้องกลัวนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งด้วยที่มันเป็นสีทองครับ แล้วก็วัสดุตัวเครื่องเป็นสแตนเลส เลยทำให้ตัวเครื่องเนี่ยยังดูทันสมัยดูหรูหราอยู่เลยนะครับ เหมือนมันไม่ได้เก่าลงเลย ถ้าใครชอบใส่พวกเคสใส่ก็จะเห็นสีตัวเครื่องชัดเจน มันดูไม่เก่าจริงๆอ่ะทุกคน แล้วก็อันนี้ผมว่าเป็นจุดเด่นพอๆกับเรื่องของหน้าจอเลยก็คือกล้องถ่ายรูปนะครับ ผมจะบอกแบบรวมๆแล้วกัน ไม่ได้ลงรายละเอียดเยอะ กล้องให้มา สอง ตัว สิบสอง ล้านทั้ง สอง ตัว เป็นเลนส์หลักแล้วก็เลนส์ telephoto นะครับ ตัวนี้ยังไม่มี ultra wide มาให้ ultra wide จะมีเริ่มต้นตั้งแต่ iPhone สิบเอ็ด ขึ้นไป ก็จากที่ผมลองไปถ่ายมา หรือจริงๆในหลายๆคลิปของผมเนี่ย ผมก็จะใช้ iPhone xs นี่แหละครับถ่าย ถ้าเกิดใครสังเกต ภาพที่ถ่ายได้ตอนนี้ก็คือยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากเลยนะครับ ซึ่งหลายๆคนเนี่ย ผมเห็นคอมเมนต์ก็ยังชอบกล้องของ iPhone ที่เป็นในตระกูล X อยู่ ถ้าแสงพอเนี่ยบอกเลยครับ รุ่น สิบเอ็ด รุ่น สิบสอง มีหนาวเหมือนกัน ซึ่งผมเคยทำคลิปเปรียบเทียบไปแล้วนะครับ iPhone xs กับ iPhone สิบเอ็ด เรื่องของภาพถ่ายเนี่ยแทบจะไม่แตกต่างกันเลย ก็จะมีพวกซูมได้ สิบ เท่า คุณภาพในการซูมก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอกครับ แต่ก็มีให้ก็ดีแล้ว มีโหมดบุคคล เบลอได้ทั้งที่เป็นสิ่งของแล้วก็เป็นคนนะครับ วิดีโอกล้องหลังก็ยังถ่ายได้สูงสุด โฟร์ เค หกสิบ โฟร์ เค สามสิบ หรือจะเป็น Full เอช ดี หกสิบ เรียกว่าได้ทุกความละเอียด frame rate ก็ได้ตั้งแต่ ยี่สิบสี่ถึงหกสิบ วิดีโอกล้องหลังเนี่ยดีมากครับ ยอมรับเลย กล้องหน้า เจ็ด ล้านพิกเซล ก็ต้องยอมรับว่าตัวภาพเนี่ยมันมันไม่ได้คมมาก มุมก็ไม่ได้กว้างอะไรมากมายนะครับ ปกติของกล้อง iPhone ก็จะเก็บรายละเอียดดี เก็บสีค่อนข้างตรงนะครับ แต่ตัวภาพเนี่ยเหมือนมีติดเหลืองๆ แดงๆ นิดๆ แต่ผมว่าดีนะ มันเหมือนเป็นโหมด Beauty ในตัวให้เลยนะครับ วิดีโอกล้องหน้าก็ถ่ายได้ หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ ตัวภาพก็จะคล้ายๆกับตอนที่มันเป็นภาพถ่ายอะครับ ไม่ได้คมมากแล้วก็ไม่ได้กว้างมาก วัดแสงนะมีวูบวาบเป็นธรรมดาของกล้อง เจ็ด ล้านอยู่แล้วนะครับ แต่ที่ดีก็คือ frame rate นิ่ง ไฟล์วิดีโอเนี่ยดีมาก bitrate เนี่ยค่อนข้างดี ผมว่าถึงจะเป็นกล้องหน้า สอง ล้าน ห้า ล้าน งานวิดีโอของ iPhone มันก็ยังดีอยู่นะครับ ภาพรวมเรื่องกล้องก็ผมว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลย สู้กับรุ่นเดียวกันใน rate ราคาเดียวกันตอนนี้เนี่ยได้สบาย เผลอๆบางอย่างตัว xs อาจจะดีกว่าด้วยนะครับ เสียงลำโพงเนี่ยมันเบาไปนิดหนึ่งนะผมว่า เสียงกลางกับเสียงแหลมเนี่ยเยอะเลย แต่ว่ามิติเสียงเนี่ยแยกซ้ายขวาดีมาก ลองฟังดูครับ
教えてくれた。傷つくこと恐れないで、何度でも立ち上がれる。皮肉な空の静けさも今。
เดี๋ยวผมจะลองเล่นเกมให้ดูนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็ผมจะลองเล่นให้ดูเผื่อหลายๆคนอยากจะรู้ว่ามันเล่นเกมได้ประมาณไหน เกมที่ผมจะเล่นนี้ก็คือ อาร์ โอ วี นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูการตั้งค่าก่อน การตั้งค่าก็แน่นอนครับ ยังเปิดสุดได้หมดทุกอย่าง
Your team has destroyed a tower.
Watch your step.
Your team has destroyed a tower. Legendary! Double kill! Triple kill! Legendary! Double kill! Your team has destroyed a tower.
ก็ยังถือว่าเล่นลื่นๆอยู่นะครับสำหรับ อาร์ โอ วี frame rate เนี่ยอาจจะมีมี drop บ้างตอนสู้กันบางช่วงมีตกถึง ห้าสิบ เฟรมเหมือนกัน ส่วนเรื่องความร้อนหลังจากที่ผมเล่น อาร์ โอ วี ไปประมาณ หนึ่ง ตา แน่นอนครับความร้อนมีอยู่แล้ว ถ้าใครเอาไปเล่นนานๆเนี่ยอาจจะต้องลดกราฟิกลดอะไรลงนะครับ เดี๋ยวผมลองเล่นให้ดูอีกเกมหนึ่งละกันเป็น Racing Master ผมจะลองตั้งค่าแบบสูงสุดหมดทุกอย่างให้ดูว่าจะเล่นไหวไหมนะครับ อันนี้ผมโหลดทรัพยากรได้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ พื้นที่ในเครื่องมันไม่พอ ก็เดี๋ยวลองดูครับว่ามันจะเล่นได้ไหม
Countersteer if you feel like you're about to spin.
ช่วงท้ายเกมเนี่ย frame rate ตกเยอะเลย เนี่ยดูครับ น่าจะเหลือสัก อ่า ยี่สิบ เฟรมได้มั้งครับเนี่ย ผมว่าเป็นที่ตั้งค่าสูงสุดด้วยแหละ แต่ก็มันก็เล่นได้อะนะครับ ถ้าจะให้ลื่นก็ลด frame rate เป็น สามสิบ ก็พอ ถ้าตั้ง หกสิบ เนี่ย ตอนท้ายเกมมันก็จะเป็นแบบที่เห็นนี่แหละนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปหน้าผม test เกมให้ดูดีกว่านะทุกคน ว่าถ้าเจอเกมใหญ่ๆเนี่ยมันยังไหวอยู่ไหม ยังเล่นได้หรือเปล่านะครับซึ่งเมื่อกี้เราพูดถึงจุดเด่นหรือว่าจะเรียกว่าข้อดีไปแล้ว ทีนี้มาถึงข้อที่จะต้องเอาไว้พิจารณาบ้าง อ่า ข้อแรกเลยก็คือเรื่องแบตเตอรี่ครับ แบตเตอรี่เนี่ยมันหมดค่อนข้างเร็ว ผมลืมบอกไปว่าเครื่องเนี้ยผมเปลี่ยนแบตใหม่แล้วนะครับ ด้วยที่หน้าจอเป็นแบบ โอ แอล อี ดี ตัวแรกๆ มันจะกินไฟเนี่ยค่อนข้างเยอะ เลยทำให้แบตหมดเร็ว แบตเตอรี่ สองพันหกร้อย เนี่ยก็จริงครับ แต่เหมือนมันไม่ใช่แบตเตอรี่ สองพันหกร้อย แต่ว่าไม่ได้แบบแบตไหลนะครับ ที่ผมไปทดสอบมา ผมสลับใช้ สี่จี กับ Wi-Fi สลับกัน ประมาณครึ่งวันครับจะต้องชาร์จแล้วนะครับ อันนี้คือข้อพิจารณาข้อแรก ข้อที่สองก็คือความร้อนครับ ร้อนง่ายไปนิดนึงนะครับ ด้วยตัววัสดุเครื่องที่เป็นสแตนเลสนะครับ มันสวยมันแข็งแรงก็จริง แต่ว่าความร้อนมันเยอะ ส่วนข้อที่สาม หน้าจอครับ หน้าจอเนี่ยสู้แสงไม่ค่อยดี เวลาใช้กลางแจ้งเนี่ยดันแสงหน้าจอสุดรู้สึกเหมือนมันไม่ค่อยสว่างนะครับ มันก็สว่างแหละครับ แต่คือจริงๆมันน่าจะสว่างได้กว่านี้ครับ ด้วยที่จอมันเป็น โอ แอล อี ดี นะครับ คือเราจะต้องยกมาเพ่งดูใกล้ๆถึงจะอ่านข้อความหรืออะไรออกนะครับ อันนี้คือข้อพิจารณาทั้งหมด ถ้ารับได้ คุณก็ใช้ iPhone xs ได้ ก็การใช้งานโดยรวมๆของ iPhone xs ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าใครกำลังเล็งอยู่หรือว่ากำลังจะตัดสินใจว่าจะซื้อดีไหม ตัดสินใจจากคลิปนี้ก็ได้ หรือว่าสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ถ้าเกิดถามผมว่า iPhone xs ยังน่าใช้ไหม ผมบอกเลยครับว่าถ้าเกิดไม่เน้นเล่นเกมแบบจริงจังเนี่ย มันยังน่าใช้อยู่นะครับ กล้องก็ดี กล้องก็ยังสวยอยู่ ถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค ดูวิดีโอก็ โฟร์ เค จอก็ได้เป็นแบบ โอ แอล อี ดี แล้ว ตัวเครื่องมันก็ยังดูพรีเมียมดูหรูหราอยู่นะครับ หรือว่าจะเป็นพวกอุปกรณ์ accessory ต่างๆ ก็หาง่าย มีขายเยอะแยะมากมายเลย